สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กันที่ไร่มันสำปะหลังนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการเก็บผลผลิตแล้วครับ แล้วก็ต้นมันสำปะหลังนี้เราก็เก็บไว้ทำพันธุ์ต่อเลยครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงวิธีการใส่ปุ๋ยครับ เพื่อบำรุงลำต้นแล้วก็ใบแล้วก็หัวครับ ให้ได้ผลผลิตที่คุ้มค่ากับการลงทุนครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการใส่ปุ๋ยนะครับ การใส่ปุ๋ยที่มีคุณสมบัติซ้ำๆครับโดยปุ๋ยที่ใส่นั้นมักจะเป็นปุ๋ยบำรุงเฉพาะจุดของมันสำปะหลังนะครับ ทำให้ผลผลิตของมันสำปะหลังนี่ไม่ได้ตามที่เราตั้งเป้าเอาไว้นะครับ เพราะว่าเราใส่เฉพาะปุ๋ยที่บำรุงเฉพาะจุดครับ อย่างเช่นบำรุงเฉพาะต้นแล้วก็บำรุงใบอย่างเงี้ยครับ ปุ๋ยที่ใส่ก็อาจจะเป็นพวกปุ๋ยยูเรียประมาณนี้ครับ รวมถึงไอ้ปุ๋ยที่เรารองพื้นไว้อะครับ เป็นพวกขี้ไก่แกบประมาณเนี้ยครับเพราะว่าปุ๋ยพวกนี้จะมีธาตุพวกไนโตรเจนนี่สูงครับ มันก็จะทำให้พวกปุ๋ยเนี่ยบำรุงเฉพาะลำต้นกับใบครับ มันก็ไม่ลงหัวครับ จะได้ผลผลิตน้อยครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือระยะห่างในการปลูกครับ ถ้าเราปลูกระยะห่างระหว่างต้นอยู่ที่ หกสิบ เซนนี่ก็ความกว้างนี่ก็จะอยู่ เก้าสิบ เซนนี่ครับ จะทำให้มันนี่มันถี่เกินไปครับ ทำให้ได้รับปุ๋ยปริมาณที่มากเกินไปทำให้ต้นงามแล้วก็ใบงามครับ ก็เลยทำให้เกิดข้อเสียก็คือมันสำปะหลังของเรานี่ไม่ลงหัวครับ ก็จะทำให้ได้ผลผลิตน้อย แล้วอีกอย่างการที่เรารองพื้นด้วยปุ๋ยขี้ไก่แกบเนี่ยครับ ปุ๋ยขี้ไก่แกบนี่ก็จะมีธาตุอาหารเท่ากับปุ๋ยสูตรเสมอเลยนะครับ แต่ถ้าเราใส่ยูเรียเพิ่มเข้าไปอีกนี่ก็จะทำให้มันสำปะหลังเนี่ยได้รับสารอาหารที่มาก จึงทำให้ลำต้นและใบนี่สมบูรณ์ครับ ดังนั้นเราใส่ปุ๋ยพวกนี้มากเกินไปก็ไม่เป็นผลดีต่อมันสำปะหลังของเราครับ ไม่ใช่ว่าเราบำรุงดีแล้วจะได้ผลผลิตดีก็ไม่ใช่ครับ สำหรับวิธีแก้ไขก็มีดังนี้ครับ ควรปลูกให้มีความห่างประมาณสัก เก้าสิบ เซนครับ แล้วก็ระหว่างแถวนี้ก็ห่างสักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนครับ เพื่อที่จะทำให้ต้นมันของเรานี่โปร่งโล่งครับ รับแสงที่เพียงพอครับ และก็ไม่ควรใส่ปุ๋ยยูเรียมากเกินไปนะครับ ควรเน้นปุ๋ยที่บำรุงหัวให้มากขึ้นนะครับ นี่แหละครับ มากไปก็ไม่ดีครับ น้อยไปก็ไม่ดีครับ แล้วพอมันเราได้อายุสักประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนี่ก็จะเริ่มลงหัวแล้วนะครับ ควรใส่ปุ๋ยที่เน้นบำรุงหัวครับ ปุ๋ยที่จะแนะนำก็จะเป็นปุ๋ยสูตร ศูน ศูนย์หกศูนย์ ครับ แล้วก็ไม่ต้องใส่มากครับ ใส่ในอัตราก็ ห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ครับ อย่าไปใส่มากครับ เดี๋ยวก็จะกลายเป็นข้อเสียอีกครับ การที่เราใส่ปุ๋ยสูตร ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นี่ก็จะทำให้น้ำหนักเพิ่มครับ เร่งสะสมแป้งช่วยให้มันสำปะหลังนี่มีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงครับ จะทำให้เราได้ผลผลิตที่คุ้มค่าคุ้มราคาครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการใส่ปุ๋ยนี่เราก็ต้องกำจัดวัชพืชก่อนนะครับ ต้องทำให้แปลงของเรานี่สะอาดปราศจากวัชพืชเลยนะครับ เพื่อไม่ให้มาแย่งธาตุอาหารหรือปุ๋ยของเราที่หว่านลงไปในต้นมันสำปะหลังของเรานะครับ หลักสำคัญอีกอย่างก็คือครับ เราต้องดูแลเอาใจใส่นะครับ ไม่ว่าพืชชนิดไหนครับ เราต้องเอาใจใส่ครับ ไม่ใช่ว่าวันนี้มาดูพรุ่งนี้ไม่มาดูเนี่ยครับ เราก็หมั่นมาตรวจดูแปลงของเราด้วยครับ เผื่อมีโรคมีแมลงอะไรมาทำลายต้นมันสำปะหลังของเราครับ เนี่ยครับ ปีนี้ก็ถือว่าได้ผลผลิตดีครับ คุ้มค่าต่อการลงทุนครับ สมัยนี้ก็สะดวกสบายครับ ตัดต้นพันธุ์ของเราไว้แล้วก็ต้นพันธุ์นี้เราก็เอาไปทำพันธุ์ในปีต่อไปครับ หัวเราก็เอาไปขาย พอตัดเสร็จก็ใช้รถไถเลยครับ ง่ายมากเลยครับ สะดวกสบายก็แค่จ้างคนมาตัดหัวใส่ผ้าแล้วก็ใช้รถยกขึ้นเลยครับ ใช้รถไถยกใส่รถบรรทุกไปขายได้เลยครับ สะดวกสบายครับ สมัยนี้ไม่เหนื่อยเหมือนสมัยก่อนแล้วครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่ว่ามากหรือน้อย หากผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับการปลูกมันสำปะหลังนี้ก็เราก็เลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมในการปลูกนะครับ ไม่ใช่ว่าไปปลูกหน้าแล้งเกินก็ทำให้ต้นมันของเรานี้ไม่เกิดไม่งอกนะครับ ก็จะทำให้เราขาดทุนครับ เนี่ยครับ สะดวกสบายเลยครับ ใช้รถยกอย่างนี้เลยครับ แล้วก็เอาไปใส่รถบรรทุกได้เลยครับ ก็เตรียมพร้อมไปขายครับ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านสามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไว้ใต้คลิปกันได้นะครับ อาจจะมีผู้รู้มาให้คำแนะนำให้คำปรึกษาได้นะครับ ก็แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปกันได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลานะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ